ฉันคงตกหลุมพรางรักที่เธอวางเอาไว้ก็เต็มเป่าหน้าร้อนที่ฉันใฝ่ฝันต้องดีกว่านี้แน่นอนขอเธอจงอย่าลืมเรื่องราวที่ดูเหมือนฝันพวกนี้ ความรู้สึกที่
ว่าจะแฮปพี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะไอ้เหี้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนกางเกงทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในหน้าเว็บเกม Roblox กันอีกเช่นเคย เรามี map มาแนะนำอีกแล้วฮะ ตอนนี้เป็น map ใหม่เพิ่งเปิดเลยนะฮะ กับ Anime Mania ฮะ ตอนนี้เปิดให้ test แล้วนะครับ แล้วก็คนเล่นโอ้โห3,000 นะฮะ เกมเพิ่งสร้างในปีนี้เองนะ เท่าที่ผมไปลองเล่นนิดๆหน่อยๆเนี่ย ผมก็จะนิยามว่ามันคือ All Star นะครับ ในเวอร์ชั่นเป็น MMO นะฮะ ที่เราเคยเล่นอย่าง Anibox นั่นแหละ แต่ว่าจะมาในรูปแบบที่ค่อนข้าง gameplay สนุกกว่าเยอะเลยนะ เดี๋ยวมาแปลกันทุกคน เดี๋ยวมาแปลกันนะฮะ นี่คือ Anime Mania เมื่อเข้าร่วมเกมของคุณ คุณจะได้อัญมณีนะ แล้วคุณก็ไปกิ้งกับตัวละคร <laughs> ไปกิ้งบ้าอะไรวะ จากนั้นคุณก็เตรียม 3 ตัวละครของคุณเพื่อจะเอาชนะนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็นด่านแนวตรงแนวโตอะไรแบบนี้เลยนะฮะ คลิกซ้ายโจมตีธรรมดาฮะ คลิกขวาโจมตีหนักครับผม 1 2 3 4 เป็นการใช้ skill ฮะ กระโดดซ้ายจะเป็นการ combo ได้นะฮะที่ว่ะแล้วก็แรงบันดาลใจฮะนี่เขาบอกเลยว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Anibox นะฮะ แล้วก็เกมอื่นๆนะฮะ แล้วก็นี่ All Star ด้วย มาดู game pass กันหน่อยละกันมี game pass ด้วยนะ VIP ฮะDaily Quest 2 เท่านะครับ แล้วก็มีผลประโยชน์อะไรเล็กน้อยๆเหรียญ AFK 300 Robux จัด ลุย ไปเข้าเกมวันนี้ผมเอาแฟนมาเล่นด้วยนะ
โอเคค่ะสวัสดีมิตรรักแฟนกางเกงทุกท่านด้วย วันนี้เรามาอยู่กันในแบบอะไรวะ
Anime Mania โอเคครับ สวัสดีนะฮะ คนที่ชอบอนิเมะทุกท่านกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อยู่กับผมซินฮะจากช่อง maoukuma Channel นะครับ เราอยู่กันใน Anime Mania ฮะ และนี่ใครตัวขาวๆ
ผี
<laughs> ผีที่ไหนล่ะ เนซิล่าจะมันนินเนซิล่า
<laughs>
ก็ตอนนี้เราอยู่ใน map Anime Mania เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาปุ๊บกูขาววิ่งเลยนะฮะ เพราะว่าเรายังไม่มี unit นั่นเองนะครับ ก็จะเริ่มกันนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะฮะ จะมาอธิบายวิธีเล่นกันก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นมันนิดนึงแล้วนะฮะนี่อธิบายให้น้องเนซิล่าเข้าใจก่อนแล้วก็ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ ซ้ายมือด้านล่างนะฮะก็จะมี role นะครับ คือกดเข้าไปเนี่ยก็จะมีตัวละครให้เราสุ่มนะฮะ ซึ่งตอนนี้มันเหลือ2 นาทีแล้วมี <laughs> อาจารย์โกโจ นี่มีเพชรโอเคสุ่มก่อนเลยนะฮะ10 รอบจัดไปมีมันให้เพชรมา 2,000 เพชรเราก็จัดเลยละกันนี่แอนิเมชันการเปิดประตูเคาะประตูด้วยเป็นไงล่ะนี่โอ้โหได้ใครไม่รู้โคตรกาก เปิดแบบรัวๆเปิดแบบรัวๆ ไม่ได้ตัวอะไรเลยเอาไม่ได้เลยได้แต่ตัวกากอยากได้อาจารย์โกโจแต่ตอนนี้เพชรหมดแล้วไม่นะ มาถึงกูต้องเติมเลยเหรอนี่เติมก่อนเลยฮะทุกคน 1,000 เพชรกูต้องการอาจารย์โกโจนี่กดรัวๆกดรัวๆปั๊บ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  เมื่อกี้ข่าววิ่งอาจารย์โอ้ ไม่ได้โกโจแต่ได้ตัวใหม่ฮะ แอสตามาแทนโอ้โห โอเคเราก็ได้เห็นไปแล้วนะว่าหน้าสุ่มเนี่ยมันก็เหมือน All Star เป๊ะเลยนะทุกคนนะเพราะว่านี่ฮะมีตัวละครใหม่ๆแล้วก็ re unit ทุกๆ60นาทีนะครับก็ครั้งที่แรกเป็นอาจารย์โกโจแล้วก็อีก ID หนึ่งที่ผมเล่นก่อนหน้านี้นะครับมันเป็น Dio มั้งเดี๋ยวค่อยโชว์ให้ดูแล้วกันมันมีโอกาสบอกด้วยนะ rare เนี่ยlegendary ออกประมาณ 19% นะ rate แปลกๆเว้ย rare ออก 6% งงเหมือนกันนะฮะแล้วก็สามารถซื้อ gem ได้ตรงโค้ดเนี่ยจริงๆเราสามารถใส่โค้ดได้ด้วยนะครับแล้วก็มี quest รายวันด้วยนะครับที่รับ quest อะไรได้นะด้านล่างเลยแล้วก็ตรงทีมนะฮะมันจะให้เราใส่ได้3 unit นะฮะสีฟ้าเนี่ยน่าจะเป็น rare สีแดงน่าจะเป็นlegendary นะครับงั้นก็กดมาที่ unit ฮะ มันสามารถกดมาที่ unit ได้แล้วก็สามารถเลือกใส่ช่องได้ให้มันแดกเพื่อนได้ด้วยนะฮะทุกคนก็เป็นการ EVO เนี่ย EVO ก็ EVO ได้แต่ไม่รู้ว่า EVO ยังไงเหมือนกัน ขายได้ skill ก็มาดูได้นะครับว่ามีอะไรบ้าง damage เท่าไหร่อะไรยังไงนะแล้วก็สามารถไปลอง test ได้ด้วยนะครับแต่ก็เอาไว้ก่อนละกันเนี่ยพอใส่แล้วตัวละครก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยก็หลังจากที่เราเลือกตัวละครแล้วนะครับจริงๆเราสามารถเลือกได้ทั้ง3ตัวนะครับเอาไว้แบบกันตายเนาะแต่ว่าเนี่ยระดับเทพขนาดนี้เอาตัวเดียวก็พอนะตัวละครหนึ่งเนี่ยจะมี skill ทั้งหมด4 skill นะนี่เลยด้านล่าง1 2 3 4โอเคงั้นก็กด play เลยแล้วกันนะครับกด play ก็จะมีด่านแรกนะฮะเป็นด่านที่เราต้องไปสู้กับพวกนารูโตะนะครับเราสามารถ create ห้องได้เดี๋ยวจะให้เนซิลัส create ห้องแล้วกัน มานะฮะนี่คือ wave นะครับ wave แรกนี่เลยสู้กับไอ้พวกนะฮะนี่เลยซาวนินจานินจาเสียงฟันฟันฟันคลิกขวาคลิกซ้ายก็ได้นะครับคลิกซ้ายก็จะเป็นโจมตีเบาคลิกขวาโจมตีหนักขวดไป มาอีก2ตัวลองใช้ skill หน่อยนี่ว้าวขึ้นดาบ แอสตาฮะนี่เลยฮะกีมัวปีศาจ ท่า2นี่โอ้ ไอเกมนี้ skill แม่งเท่จัดอู้ดู skill 3ม้วนม้วนโอ้ม้วนพายุ skill 4ทำอะไรวะเนี่ยโอ้โคตรที่เลยดูโอเคตายโหงหมดเลย wave 4แล้วฮะตอนนี้เหมือนเดิมเลือก unit ครับ ประมาณ wave ที่10นะฮะเราจะเจอกับเขาเรียกอะไรอะเจอกับบอสนะครับทุกคนโอเคจัด skill ไปก่อน1ชุดนี่ม้วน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  ทำไมแอสตามโกงจังวะ โอ๊ตนี่ดาบใหญ่
เกินเกิน
จัดไป นี่โอ้โห โคตรเท่อะนะฮะเกมนี้มันทำ skill มันเท่จังวะโอ้ unit มันก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะโอ้โหมันเลยนี่มันเลยโอเคโอเคตอนนี้เริ่มมีแบบตัวใช้ เขาเรียกอะไรนะ มีดแล้วนะทุกคนโอเคม้วนม้วน ม้วนเลยมีไม่ใช้ skill บ้างเหรอ skill มันเป็นสีแดงเหมือนกันเหรอดาบพยัก
แค่นี้นะ จะตายจะตาย
จ้า ยังไม่ตายเลือดยังไม่หมดมาโอ้โห wave 9แล้วใกล้ใกล้แล้วใกล้จะเจอบอสแล้วใกล้จะเจอบอสแล้วแล้วก็โอ้ตูม
โอ้โอ้เราจะตายโอ้
โอเค ใจเย็นใจเย็น
โอ้
กำลังวิ่งไปช่วยกำลังวิ่งไปช่วย ไอ้นี่ โอเคมาเจอบอสแล้ว
แดงเถือกเลยเลือด
ครั้งนี้เจอบอสแล้วนั่นโอโรจิบารุโอ้โหโอ้โหปล่อยอะไรวะน่ะ ปล่อยลูกประคำมีล่อไว้มีล่อไว้มีล่อไว้เดี๋ยวเขาจะปาดดาบเองปาดดาบไปยัก
โอ้ชิตโอ้อ่ะ
ม้วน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 นี่เป็นไงนี่ขึ้นดาบโอ้แอสตาเดียวโกงเหมือนกันนะเนี่ย แอสตาก็โกงอยู่นะ
เขาจะตายเขาจะตาย
นี่ เอา เจอคนตายโอ้โหเหลือผมคนเดียวเลย ไม่เป็นไรแอสตาแอสตาเคลียร์ได้อยู่แล้วแอสตาม้วนม้วนม้วนโอ้บอสมันตายอย่างตายยังนะมึงนี่ โอ้มีเสียงงูด้วยทุกคน
สู้ๆนะ
มาดินี่ปาดขึ้นบนนี่เป็นไง skill มันโหดเหมือนกันนะเนี่ย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
มันจะตายเขาก็จะตายเหมือนกันนี่นี่ โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยกูจะแตก
มา
กูจะแตกแล้ว
ไม่นะไม่นะ
เออ
ออกมาก่อน
เอ้ยไม่มีวัน
เออ
นี่
เออ
ไม่ แพ้ได้ไงวะเนี่ย โอเคทุกคนมาครั้งนี้ผมเอาอีก ID หนึ่งนะครับที่ผมสุ่มได้ดิลูโอโตะบอกเลยว่าตัวบ้านี่เป็นโคตรโกงนะฮะเพราะมันหยุดเวลาได้นั่นเองไปมีสร้างห้องอะไรเดี๋ยวพาผ่านเอง
ได้เลย
นี่นะฮะถ้าเราผ่านด่านแรกเนี่ยเราก็จะไปด่าน2ได้นะครับนะซึ่งมันเป็นในเรื่องตามของนารูโตะไปเลยน่าสนใจมากนะเกมนี้ โอเคจัดการเลยมีตัวแรก <laughs> มันกระจอกกันตัวเนี้ยฆ่ามันนั่นแหละ โอเคอุ้ยเฮ้ยหายตัว
อุ้ย
นี่หายตัวได้ด้วยเหรอตัวน่ะเอามันเก่งจังวะ โอเคมา
เกิน
เจอหูลากูหูเรา นี่นี่นี่ต่อยต่อยต่อยหนักต่อยหนักนะเด้นี่ไงตายเลย เอามีดไปนี่โดนมีดโอ้โห ต่อยหนักต่อยหนักนี่นี่นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยตัวเนี้ยมี skill กดให้หมด
ขี้โกง
มี skill กดให้หมดเลยมีนี่มุดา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  ปามีดนี่ มารวมเลยมีลากมันมาลากมันมาเดี๋ยวหยุดเวลาให้ หยุดเวลาให้
<chuckles>
Time skip ดอโลดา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 นี่ ความโกงของดิโอ มันสุดยอดจริงนี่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 ต่อยต่อยนี่ไอ้โอ้ตัวนี้มันก็เก่งอยู่นะ skill มันเท่อยู่นะเหมือนเดิมโอ้โหเยอะอย่างนี้ละชอบผมละชอบจริง ชอบจริงๆเลยนี่
<chuckles>
<laughs> ตายโหงหมดเลยดับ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 ปามีดปามีดต่อยต่อยต่อยมาดิก็มาดิครับสวยสวยระยำตำบอลแบบนี้ละชอบเลยนี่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 โอ้เรา ไม่ใช่นี่มันบูด้าลืม อะไรนักหนาพวกมึงอะไรกับกูนักหนาฮะโอเค wave 9แล้ว wave 9แล้วรวมก่อนรวมรวมรวมแล้วก็ทามสกิบุนแล้วก็โดลาโดดา ตายโหหมดตายโห โคตรโกงเลยตัวเนี้ยดีโอ ต้องหามาใช้แล้วทุกคนดีโอโอเค wave สุดท้ายสู้กับบอสเหมือนเดิมมีลากมอน ลากมาเนี่ยมันปล่อยขี้มาอีกแล้ว
ได้เลย
ปล่อยขี้มาอีกแล้ว
โอ๊ย
หยุดเวลาแล้วก็โลดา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 ปามีดปามีดนี่นี่มูดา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  นี่เอาดิเอาดิก็ปามีดนะครับติดเลือดออกติดเลือดออกมาดิ โอ้กูละรำคาญเสียงงูมันชิบหายเลย เจอนี่หน่อย นี่มูดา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  อะไรอะไร นี่ไงโดนโลด้ากูหยุดเวลาไปปามีดเรียบร้อยตายอย่างง่ายดายแน่นอนจังหวะนี้ บัง
เย่
ง่ายนิดเดียวจบ quest เราก็จะได้ gem แล้วก็เงินด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ได้ unit มาเอาไว้อัปเกรดตัวในอนาคตหรือ EVO แน่ๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวในอนาคตจะมีตัวไหน EVO บ้างนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะลองเข้ามาเล่นดูผมน่าจะเล่นทั้งวันแน่ๆเกมนี้ เจอกันบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป